สวัสดีค่ะ ติ๊กนะคะ มาเดินสวนอีกแล้ว มาถ่ายสวนให้ดูนะคะ พอดีแฟนเคลียร์หญ้าเคลียร์อะไร เคลียร์พื้นที่นะคะ เห็นชัดละ ทั้งดอกกระเจียวทั้งอะไร ดอกกระเจียว นี่ก็ใช่หมดเลย ดอกกระเจียว แฟนเราเคลียร์พื้นที่ ผักหวานป่าต้นใหญ่นะคะนี่ ผักหวานป่า ทุเรียน กระเจียวใส่น้ำผึ้งนะคะ กระเจียวหวานทั้งนั้นนะคะเนี่ย โอ้ย ไม่ได้กินสักทีตัดอีกแล้ว มันเบอรี่ ลกเราก็ตัด กำลังจะได้เก็บกิน <laughs> ตัดอีกละ ลองกอง มังคุดอยู่นู่น นี่เราเคลียร์พื้นที่ โล่งละ สร้างมน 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 เราว่างไม่ได้ เราแต่จะทำให้มันโล่งๆ เราเคลียร์พื้นที่หมดอะนะคะ ขายบ้านสวนนะคะ หกไร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางวา ขายบ้านสวน หกล้านห้าแสนบาทนะคะ ที่ดินถมแล้วอยู่ที่สกลนครนะคะ ป้าแมงเจาะ อืม อันนี้แหนแดงเนี่ยไว้เลี้ยงปลานะคะ เลี้ยงปลาไว้เป็นปุ๋ยเป็นอะไร มีปลาเข็งนะคะ ปลูกบัวไม่ได้เพราะว่า ปลาเข็งมัน กินหมดเลย ปลาเข็งกินเจาะกิน ยอดอ่อนหมด เราดูในสวนกัน อันนี้ก็ทุเรียนอีกต้นนะ อันนี้ก็กระเจียว กระเจียวหวาน เห็ดละโงกนะคะ ออกแล้วนะคะ ตรงนี้ โอ้ติ๊กไม่ได้เลาะดูฝั่งโน้นนะ เขาบอกว่าเห็ดออก เขาบอกว่าเห็ดปวกเห็ดอะไรออก เอาบรรยากาศในสวนมาให้ดู ร่มรื่นมาก ยิ่งเพื่อนตัดหญ้าแล้ว เพื่อนเคลียร์พื้นที่นะ สนใจติดต่อติ๊กมานะคะ หกไร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางวา หกล้านห้าแสนบาทค่ะ บ้านสวน บ้านสวน อันนี้ดอกกระเจียวทั้งนั้นเลย กระเจียวสายน้ำผึ้งทั้งนั้นเลย ข้างล่าง ผสมผสานไป โอ้ย บรรยากาศดีแท้ข้างหลังวันนี้ วิวสวยสวย วิวสวยมาก <laughs> สนใจติดต่อติ๊กมานะคะ บ้านสวนนะคะ บ้านสวนสามห้องนอนสองห้องน้ำ หกไร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางวา หกล้านห้าแสนบาท ป้าบรรยากาศคืองามแท้วันนี้ ดูค่ะ วนไปข้างนี้ก่อน ข้างหลังติดถนนสาธารณะนะคะ วิวภูเขางามมาก เห็นวัดถ้ำผาแดนอยู่นะ วิวสวยงามมาก สักทองนะคะ สักทองพยุงยางนา ทั้งไม้ผลไม้ยืนต้น เพียบ ในสวน ข้าวเขาก็งามงาม ติ๊กไม่ได้ทำนา ติ๊กไม่มีนา <laughs> บรรยากาศดีดี ผูกเปนอน <laughs> คิดการใหญ่ นี่ค่ะ บรรยากาศมาให้ดูนะคะ สนใจติดต่อติ๊กมานะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หนึ่ง เก้า แปด สาม เก้า นะคะ เดินไปก็หอบไป แฮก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  <laughs> ตรงนี้เรายังเคลียร์ไม่เสร็จเลย เราตัดหญ้ารอบสระเรายังทำไม่เสร็จ คนเดียว แล้วขยันมาก ติ๊กเหรอ ติ๊กก็เดินเลาะอย่างเดียวค่ะ เป็นอุโมงค์ต้นไม้เลยสวยงามมาก นะ สวยงามมาก สวยงามมาก บรรยากาศก็ดีดี ค่ะติ๊กนะคะ สนใจติดต่อติ๊กมานะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หนึ่ง เก้า แปด สาม เก้า นะคะ ที่สวนเกือบจะสำเร็จรูปแล้ว ไม้ผลไม้ยืนต้น พร้อมเก็บกินเก็บกินผลผลิต เงาะลิ้นจี่ลำไย มะม่วง ขนุน มะพร้าว นะคะ มะนาวผักหวาน สับปะรด มีอะไรอีกในสวนที่กินได้ น้อยหน่า มังคุด นะคะ มะละกงมะละกออะไรที่ปลูกไว้หมด มะนงมะนาว นะคะ สนใจติดต่อติ๊กมาเด้อ ติ๊กขายหกล้านห้าแสนบาท ที่ดินถมแล้วนะคะ ที่ดินถมแล้ว บรรยากาศดีมากเลย วิวสวยสวย ติ๊กค่ะ อยู่ที่สกลนครนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยเดี๋ยวก่อน ถ่ายให้ดู ดูวิวกว้างๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ